สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ พระเครื่องกันแท้พระแท้ก็ได้มาพบกับเพื่อนๆอีกวันหนึ่งนะครับผม ช่วงนี้ฝนตกอากาศครึมๆไม่ได้ออกไปไหนครับวันหยุดก็เลย มาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูอีกสักครั้งหนึ่งซึ่งไม่ได้ทำนานแล้วนะฮะ ช่วงนี้ก็จะมีเก็บพระเข้าอยู่อีก 2-3 องค์นะฮะพระ จะย่อยราคาไม่แพงพระหลักร้อย ปลายๆหลักพันต้นๆนะฮะ เป็นพระที่ เป็นพระสายสาร พระหลวงพ่อคูณ นะฮะแล้วก็มี มันจะเป็นพระกิ่งของ กิ่งพระใสมั้งเพื่อนฝากมา เพื่อนฝากมาให้ดูให้แล้วก็ช่วยปล่อยให้ ยังไงเดี๋ยว เราไปดูกันดีกว่านะครับว่า เป็นไงกันบ้าง ผมก็อย่างที่บอกไว้นะฮะก็มีเก็บพระเข้าอยู่ 2-3 องค์นะฮะ องค์แรกก็จะเป็นเหรียญ เสมาวัดปกฮะ ของหลวงพ่อคูณนะฮะออกปี 2536นะเนื้อทองแดงฮะ ตรงนี้สภาพหย่อนสวยหน่อยนะแต่ผิว ยังมีผิวไฟอยู่นะครับผม ยังดูดีอยู่ฮะ อีกอันก็จะเป็น พระ <coughs> ปิดตาฮะเนื้อผงนะฮะแช่น้ำมนต์ฮะของหลวงพ่อคูณนะฮะรุ่นแช่น้ำมนต์นะฮะ เป็นรุ่นแช่น้ำมนต์นะอายุ6รอบ72 ปีนะฮะหลวงพ่อคูณปริสุทโธวัดบ้านไร่นะฮะ ในปี 2536 นะครับผม เป็นพระผงนะฮะ อีกอันก็จะเป็น พระกิ่งหลวงพ่อพระใสนะฮะ ปี 44 นะครับผมออกวัดโพชัยจังหวัดหนองคายองค์นี้เป็นน้องครับเอามาให้ เอาออกให้นะครับผมแต่ยังไงก็ ถ่ายรูปเดี๋ยวลงออกให้เพื่อนนะฮะ เดี๋ยวมาดูก่อนนะครับผม อย่างแรกก็จะเป็นเดี๋ยวให้ดูเป็นผ้าปิดตา เป็นผ้าปิดตาของหลวงพ่อคูณนะรุ่นแช่น้ำมนต์นะ ผิวพระเป็นโซน ออกแช่น้ำมนต์นะผิวจะมีคราบ น้ำมนต์นะครับผม รุ่นนี้มี พระเก๊ทำเลียนแบบนะฮะแต่ว่า ดูยากนะครับดูง่ายดูง่ายสิดูง่ายอยู่นะครับผม อย่างแรกสังเกตก็จะเป็น เม็ดพระศกขององค์พระนะฮะความคมชัดนะฮะ นิ้วมือของท่านนะฮะพระเป็นพระคมนะฮะแช่น้ำมนต์ มาก็ผิวก็ยังคมอยู่ ผิวจะออกเป็นทูโทนนะฮะ พระองค์นี้ สว่างไป นะฮะ ผิวพื้นของพระจะเป็นอีกสีหนึ่งนะฮะ จะสังเกตดู พื้นของพระจะเป็นออกสีออกอมเหลืองฮะ ส่วนผิวตัวองค์ของตัวพระจะเป็นออกอมเทาๆนะฮะ ครับผม แสงจ้าไป ตัวนี้จะมีฝังตะกรุดทองคำนะฮะที่ ใต้องค์พระนะครับผม เป็นตะกรุดทองคำทุกองค์นะฮะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็น รูปเหมือนของท่านเป็นพิมพ์แล้วก็มีชื่อของท่านอยู่นะฮะ จานดวงอยู่ข้างบนนะครับผม ก็เขียน หลวงพ่อคูณปริสุทโธนะฮะ วัดบ้านไร่6รอบนะฮะ มีเลข7กับเลข2อยู่ ฝั่งนี้จึงเลข2องค์พระ จะมีคราบน้ำมนต์ติด คราบของการแช่น้ำมนต์ติดอยู่ ทั่วองค์พระนะครับผม ดูยาก นะฮะ ลักษณะของผิว ที่แช่น้ำมนต์มาจะมีรอยลานธรรมดาฮะแต่เป็นพระ มีความแข็งแรงแข็งมีแกร่งอยู่นะฮะไม่แตกหลุดง่ายนะฮะ นิ้วมือเม็ดประสกคมชัดนะครับผม ผิวเห็น ลักษณะผิวที่ มีคราบน้ำมนต์นะฮะ มีแตกมีลานบ้างแต่ยังคมชัดดูมีตะกรุดทองคำ นะครับผม ถือว่าเป็นผ้าสวยเป็นผ้าผงที่ สวยพิมพ์หนึ่งของท่านนะฮะน่าเก็บน่าใช้นะฮะราคายังไม่แพง อนาคตข้างหน้าก็ ขึ้นแน่นอนนะฮะ ราคาต้องมีขยับขึ้นแน่นอน พระสวยหายากนะครับผม โอเค ต่อมาเป็นเหรียญ เสมาวัดปรกนะฮะ มี รุ่นนี้ <coughs> จะมีต่อโค้ดสำหรับเนื้อทองแดงนะฮะ จะมีโค้ดนะอยู่ที่ สังฆติของท่านแล้วก็จะมีโค้ด run number เป็นตัวเลขไทยอยู่ด้านล่างฮะ สังเกต จุดสังเกตก็จะเป็น ผิวพระ ที่เป็นพระปั๊มนะฮะก็จะมีเส้นเสี้ยนที่กระจายออกขอบเหรียญนะจากการปั๊มแล้วก็จะเป็น จำลักษณะหนึ่งที่ใช้ในการดูก็จะเป็นโค้ดตัวนะนี่แหละครับที่ต่อที่สังฆติของท่านนะฮะ ซึ่งของเก๋ทำได้ยังไม่เหมือนนะฮะ วันนี้แสงไม่ค่อยดีเลยนะโฟกัสไม่ชัดนะฮะเดี๋ยวจะลองลงกล้องให้ดูไม่แน่ใจว่าจะเห็น ก็จะเป็นโค้ดตัวนั้นนะฮะซึ่งของเก๊ยังทำได้ไม่เหมือนนะครับผม โฟกัสยากมากครับแสงไม่ค่อยดี พอเห็นชัดแล้ว สั่น นะฮะ เหรียญก็จะเป็นเส้นเสี้ยนนะฮะ วิ่งจากกึ่งกลางเหรียญนะฮะวิ่งเข้าหาขอบเหรียญนะฮะ ตัวก็เป็นโค้ดตัวหนังสือตัวเลขไทยนะฮะ นี้ของเก๊ยังทำไม่เหมือนกันนะฮะจำรูปทรงของโค้ด ของตัวเลขฮะให้แม่นๆนะฮะ นะครับผม ไม่ชัดนะฮะ โฟกัสยากมากแสงไม่ค่อยดีนะฮะ จะมีเส้นเสี้ยนวิ่งในตัวหนังสือนะฮะดูสังเกตดูนะฮะ โอเค เดี๋ยวมาดูด้านหลังเหรียญอีก ด้านหลังเหรียญก็จะมี ใช้ดูก็จะเป็นห่วง เจาะหูเหรียญฮะ ของเก๊นี่จะเป็นรูเล็กๆนะฮะ ส่วน รูเล็กๆนะรูของแท้ก็จะเป็นรูใหญ่หน่อย ลักษณะ เส้นเสี้ยนที่มันวิ่งออก จาก กลางเหรียญไปยังขอบเหรียญนะสังเกตได้ง่ายๆ นี้ยังมีผิวไฟอยู่บ้างนะครับผม โอเคครับสำหรับเหรียญเทมาพกนะ เดี๋ยวมีขอบตัดนะฮะเดี๋ยวผมหา เหรียญที่ผมมีมาเทียบขอบตัดให้ดูฮะ จะมีเนื้อนวะ หรือทองแดงอีกเหรียญนะเป็น3เหรียญนะฮะ เนื้อนวะอยู่กลาง ทองแดงขนาบข้างเลย อ้าวมาดูลักษณะขอบตัดของเหรียญกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะ นี่ โฟกัสยากแนวขอบตัดของเหรียญนะฮะ ลักษณะจะต้อง ไงอะ รอยตัดจะเหมือนกันนะฮะทุกตำแหน่งนะฮะขอบตัด จำตำแหน่งขอบตัดดีๆนะฮะ เห็นขอบตัดจบเลย ใช่แล้วจบเลย ตำแหน่งนี้ เดี๋ยวชี้ให้ดู เป็นตำแหน่งนี้ จะมีเส้น เป็น เส้นเล็กๆวิ่งเป็นบางๆ จะเหมือนกันทั้งหมดทั้ง3เหรียญนะฮะ โอเค ประมาณนี้ นะครับจำไว้นะฮะ นี่ตรงแขนพอดีเลย ตรงแขนของท่านนะฮะ แนวนี้นะครับ ไปดูด้านหนึ่ง ก็จะเหมือนกันฮะ แนวนี้ โอเค ตัวขอบตัดนะฮะ เดี๋ยววางไว้ สำหรับเสมาก็ประมาณนี้นะฮะอีกเหรียญนึงก็อีกองค์นึงจะเป็น พระใสนะฮะ นะ พระใส หลวงพ่อพระใสฮะ44นะครับน่าจะเป็นปี44นะวัดโพชัยจังหวัดหนองคายนะครับผม นี่เป็นพระกิ่งเป็นพิมพ์ หน้านางนะฮะ กิ่งพิมพ์เนื้อ เป็นเนื้อสามกษัตริย์นะฮะ เดี๋ยวดู มืด ที่หน้าผากของท่านก็จะมีพลอยติดอยู่นะครับผม สีเหลืองนี่น่าจะเป็นวันจันทร์นะฮะน่าจะเป็นประจำวันเกิดหรือเปล่าไม่แน่ใจ พอก็จะมีเป็นเนื้อสามกษัตริย์นะฮะเงินทองแล้วก็ นาคหรือเปล่าหรือทองแดง เป็นพระศกของเขาคมชัดนะฮะ มาละ สะท้อนแสงจังเลยทีนี้ หน้านางฮะหน้าเรียว นะครับผมเป็นพิมพ์นิยมนะฮะพิมพ์หน้านาง เม็ดประสกคมชัดนะฮะ ด้านหลังนะครับผม ก็จะด้านล่าง มาดูข้างล่างนะ มีตะไบ รอยอุดกิ่งแล้วก็มีตะไบแต่งนะแล้วก็มีโค้ดตอกนะ น่าจะเป็นเลข44ข้างล่างส่วนด้านบนอ่านไม่ออกนะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับหลวงพ่อพระใสฮะของวัดโพชัยเป็นพระกิ่งนะฮะปี44นะครับผม เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะฮะสักครู่ วันนี้ก็ได้มีความรู้กัน สัก นิดหน่อยนะสัก 2-3 องค์ 3 องค์นะฮะ เดี๋ยวยังไงก็ ขอกลับกล้องก่อนนะฮะ จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยว ยังไงมีเช่าพระอะไรเพิ่มอีกเดี๋ยวจะเอามา ทำคลิปให้เพื่อนๆดูอีกนะครับผมก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม